อากาศครับนี่บรรยากาศนะครับ ตอนนี้จะห้าโมงเย็นแล้วครับ อุปกรณ์กีฬาให้เช่าด้วยครับ ทะเลครับพัทยาครับ ตรงนี้คือ หาดหัวละมานะครับ ปลาไข่เอลนะครับ ไอเฟลไปไหนแล้วไอเฟลอยู่นี่ ไอเฟลอยู่นี่เอง มาแล้วครับชายหาดนะครับ นี่ นี่เสียงคลื่นทะเลนะฮะ ไอเฟลมาแล้วอ่ะอุปกรณ์ของไอเฟลอยู่ไหน อุปกรณ์เล่นทราย แล้วเข้าไงเนี่ย
วิวหน้าห้องนอนนะคะ ไอเอล เอล ไปไหนคะ วันนี้ไอเฟลมาเที่ยวที่ไหนคะ
ที่ทะเลจิงกันลาดแทงค่ะ
โอ้เซ็นทาราแกนที่ไหนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดจังหวัดฝั่งละแท่
พี่หมอ ชลบุรี
ชลบุรี
เรามาอยู่ที่พัทยาค่ะลูก เฟลวิ่งโอ้ยโอ้ย
วันนี้มีปาร์ตี้พิซซ่านะครับ สั่งพิซซ่ามากินบนห้องนะครับ มีพิซซ่ามีไก่นะฮะ พิซซ่าฮาวายเอียนะครับไอเฟลอร่อยไหมครับลูก มีพิซซ่าแล้วก็มีไก่นะฮะ มีขนมปังด้วยครับ
ทำไมไม่ชอบพริกอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ชอบพริก
ไม่ชอบพริกคืออะไรลูก ผมไม่เข้าใจ หืม
นี่หาม เราใส่รองเท้ามา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแม่พามาแม่พา
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามากับนักท่องเที่ยวจีนนะครับ ฮัลโหล你好 ฮัลโหล你好 ไอเฟลหลบไปเฟลซ้ายเฟลหลบไป เหลือไอเอลแล้ว ไอเอลหมา หมาทำง่ายแป๊บเดียว เนี่ยหมาแป๊บเดียว หมาเสร็จแล้วเห็นไหมพี่ก็ทำเก่งแป๊บเดียวเสร็จแล้ว อืม โอเคขอบคุณครับอ่ารับแล้ว รับแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามดิอร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมอร่อยพยักหัวดิ
คนเขากินกันจนหมดแล้ว กลับบ้านได้แล้วเร็ว
อร่อยบอกอร่อยดิลูก อร่อยพูดอร่อยเลย
กินเลอะด้วย
แม่ผูขึ้นมาแล้ว
อืม กินเลอะด้วย
แต่ว่าพี่ จะไม่กินแล้ว
ใช่พี่ไอเฟลยังไม่กินเลอะเลย
ไม่กินอะไรแซลมอน
แซลมอน
เอาแล้วลุกขึ้นมาแล้วจะกลับบ้านแล้ว
ไปกินกินวุ้นเส้นเลยค่ะกินวุ้นเส้นเลยค่ะวุ้นเส้นของโปรดหนูค่ะ
ใช้มือด้วยไม่ใช้ช้อนด้วย
ชอบกินวุ้นเส้นเหมือนแม่เลย
แซลมอน
วุ้นเส้น
เอล กลับบ้านได้ยังเอล
กินให้ดูเลยกินโชว์
เติม
เอากินวุ้นเส้นกับข้าวโพด
อืม
แต่
เอล
ขา
โอ้โหอร่อยอ่ะ
ยิ้ม อร่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มอร่อยอร่อยอร่อยยิ้มหวาน
โชว์โชว์ เขาคิดตังค์แล้วนะเขาจะกลับบ้านกันแล้วนะ ไม่กลับเหรอ นอนนี่เหรอ นอนนอนร้านเลยไหม เอาไง เอาไง โอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย ฮะ